ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมอยู่กับในเกม ลืมชื่อ ค่อยแปะในหน้าคลิป ก็คือเรามาเป็นตัวนี้คือ พ่อแม่แบบไม่มีตังค์จ่ายหนี้ ผมก็ต้องใช้หนี้ไปประมาณหมื่น หมื่นหนึ่ง หมื่นสองมั้งในเกมเนี้ย เออ ใช่ มันก็จะจะหายไปเลย ผมก็มีแจ็คแพ็คเพิ่งไปเติมมาราคาก็ ก็เอาเรื่องอยู่ ไม่ได้ไปโรงเรียน เราก็แบบใช้หนี้หมดปั๊บ เราแบบสบายใจเลย ไม่มีหนี้ติดค้างเลย เป็นวันเดย์ก็ไม่มีเนี่ย เหตุการณ์เงินก็ไม่มี แล้วก็ปกติ โอ้ ถ้าจะสอนฟาร์มเงินเหรอ ฟาร์มเงินคือฟาร์ม เก็บตังค์อะ แนะนำให้ไปซื้อกระเป๋าก่อน ราคาพันหนึ่ง พันหนึ่งกับห้าร้อยอะ ไปซื้อเถอะ แม่งคุ้ม แล้วก็ถุงมือให้ให้นายอะ มา ให้พวกนายอะมาตรงนี้ คุยอันเนี้ย ถึงหัวใจเองก็ได้ได้ถุงมือเว้ย แล้วก็ตกปลาเองก็จะคุยกับไอ้เหี้ยนี่อีก หัวใจที่สอง ใช่ เองก็จะได้จากมันอีก คือไอ้เหี้ย ผมก็เล่นเกมเนื้อเรื่อง เดี๋ยวมันก็จะมีอัปเดตอะไรไม่รู้ ผมก็เพิ่งเล่น ผมเล่นมาได้สองปีในเกมนี้มั้ง มันผ่านไปวันละวัน แต่ผมก็แบบเติมไอ้แจ็คแพ็คไปมันก็ดีคุณค่าคือแบบเร็วขึ้น แบบไม่ขาดใจเหมือนจักรยาน โอ้ ขัดใจ มันแบบดูแบบเล่นฟรีแล้วมันขัดใจเล่นแบบโอ้เร็ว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 บังคับโคตรเร็ว ช่างแม่งมั้ง มันสองร้อยเปอร์เซ็นต์กับอันนั้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครเล่นแบบฟรีๆก็จักรยานก็ดูก็ดูได้นะครับ มันก็ดีนะครับ ผมเล่นแบบ เออ เล่นแบบสายเติมดีกว่า มันเร็ว เร็วไม่ขัดใจ โอ้ดีมาก ผมก็จะเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ให้เป็น อี พี แรกก่อนแล้วกัน ผมไม่ลืม อี พี อี พี นั้นมัน เน่าเกินไป โอ้ บางทีฉันรู้สึก รู้ในการทำอาหารยิ่งจริงจัง จริงจังเลยเหรอ อุ้ย ที่รักจริงจัง เวอร์ ยินดีได้พบคุณช้อปปิ้งที่นี่อีกครั้ง โอ้ชิต เป้กูเต็ม กลับดิเหี้ยรอเหี้ยอะไรเหี้ยของเต็ม กูไม่ซื้อ game pass อีกเหี้ย game pass ไอ้เงินเงินที่มันถือมืออยู่นี่มันคือ game pass ที่ขายของทันทีถ้าคุณเต็มปั๊บคุณสามารถโยนของเอาไปขายที่นี่ได้ แต่กูยังไม่เติมกูสนับสนุนเกมนี้คือเติม ใช่เติมแบบ ไม่เติมแฮกกูเติมแบบ แบบอยากให้พัฒนาแม่งได้ตังค์เงี้ย ไม่ต้องลดให้กูเดี๋ยวกูเติมให้ รู้สึกผูกพัน อย่าเอาเป็นเบี้ยงย่างอะครับเนี่ยกูแม่งหมักเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มาทำงานกันเลยนะครับ เออตอนช่วงแรกๆพวกคุณก็จะทำไอ้พวกนี้ก่อน ยามโรงเรียนกับคนขายเร่ร่อน ถ้าคุณไปเรื่อยๆคุณก็จะได้ทำอันนี้ก็คือต้องไปซื้อชุดจากตรงนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยคุณแฟน ตรงนี้ครับมันทำตรงนี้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  ให้คุณมาซื้อเสื้อตรงแถวนี้ นี่มันจะมีไอเด็ก คนรวยอวดรวย ไม่เชิงอวดรวยแต่ผมเรียกว่าคนรวย หน้ามันแบบประเทศ งั้นให้คุณมาซื้อเสื้อแถวนี้นะครับนี่ดูเสื้อด้วยครับอ่านอ่านชื่อก่อนดีๆนะครับว่ามันเกี่ยวกับทำอะไร แล้วตอนแรกผมเล่นผมก็จะไม่รู้เรื่องผมศึกทำเองศึกษาเองอะไรทำเองไม่ไม่ไปดู YouTube ขี้เกียจ ถ้าดูแล้วมันไม่เข้าใจผมก็ซื้อไรเดอร์แม่งเลยสองสองบาท อ้าวสวัสดีคุณยาย นางเลล่าเลล่าเลล่า ลามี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  คุณป้าคนนี้เขาชอบกินอะไรขนมปัง อ๋อขนมปัง นางชอบกินคุกกี้เออ เออรู้ไหมผมมีเงินแต่ผมก็ยังคุยขยะโคตรน่าสงสารนะ อันนี้คืออะไรมอเตอร์ไซค์รถยนต์ ผมยังไม่มีรถยนต์ขับเลยอ่ะมีบ้านมีมีบ้านกากๆอ่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาชอบกินมาม่านะครับส่วนผู้หญิงคนนี้เขาชอบกินขนมปังนะครับ ยามคนนี้ใจดีมากนะครับตอนเริ่มต้นอ่ะเขาให้แบบไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้บ้านเราหนึ่งหลัง คือบ้านกล่องกระดาษง่ายๆ นี่บ้านหลังนี้เลยครับบ้านหลังนี้บ้านที่ผมอยู่ตรงเนี้ย ก็คือดีดีนะครับ เรามาจากตรงนี้มาจากพ่อแม่พ่อแม่เราให้มาอยู่ตรงนี้เลยเหี้ยเรานั่งรถมาแล้วเราต้องขายทองสี่สิบบาทเออสี่สิบบาทมึงก็ไม่น่าเชื่อกูหรอกมึงต้องลองเล่นเองครับมีแค่สี่สิบบาทแค่ทองกูเลี้ยงบนเลย ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมันยาวเกินไปครับไม่อยากตัดครับ ชุบมั่ว